สวัสดีครับผม sanim nouw Channel ครับผมช่วงนี้พบกันบ่อยฮะ เกี่ยวกับการรีวิวเครื่องมือก็ค่อนข้างจะมากนะฮะ เอ่อ ไม่พูดมากแล้วกันเนาะวันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับคือวงเดือน เลื่อยไฟฟ้านะฮะ ที่ร้านจะใช้เป็นตัวฮิตาชินะครับ c เจ็ด ss หนึ่งพันห้าสิบ วัตต์ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อวินาที ใบใส่ได้เต็มที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลนะครับตัวนี้ ห้า ปีนะฮะห้าปีแล้ว ราคา สองพัน กลางๆนะ สองพัน กลางๆ แต่ถ้าเทียบกับอายุ ห้า ปีแล้วเนาะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับ มีปัญหาเรื่องเดียว เอาเรื่องปัญหาก่อน ปัญหาเรื่องเดียวนะครับ เดิมทีที่ผมซื้อมาก่อน จะมีคน คนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับเปรียบเทียบยี่ห้อกันว่าทำไมไม่เอายี่ห้อพวก ตระกูลกล่องสีฟ้า อะไรอย่างเงี้ยนะ นึกออกเนาะตระกูลกล่องสีฟ้าสีน้ำเงินทำไมเอา ตัวสีเขียวนะครับ ฮิตาชิเนี่ย ผมซื้อมาพร้อมกันเนี่ยผมซื้อ วงเดือนพร้อมกับลูกหมูนะครับแล้วก็สว่านกระแทกสามอย่างพร้อมกัน ของสามอย่างเนี่ย จนถึงทุกวันนี้ห้าปียังอยู่ครบทุกตัว นะครับผมก็เลยตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ซื้อผมก็เลยเริ่มศึกษาเครื่องมือแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ได้อยู่แค่ยี่ห้ออย่างเดียว มันอยู่ที่คนใช้นะครับอย่างตัวเนี้ย ผมจะก่อนจะตัดไม้ประเด็นแรกเลยนะผมจะดูก่อนว่าในไม้เนี่ยหนึ่งมันหนาไหมนะครับ สองเป็นไม้เนื้อแข็งมากไหมสามมีตะปูไหม ถ้าตัดไปเจอตะปูนะครับสถานเนี่ยใบเนี่ย เสียนะครับแล้วรอบเครื่องมันจะสะดุดนะฮะเพราะอย่างที่บอกจะใช้เครื่องมือดูชิ้นงานที่เราจะตัดก่อน ดูให้เรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปคือดูว่าเราตั้งตัวเนี้ยมันต่ำเกินไปไหมมันโดนพื้นที่เป็นปูนไหมโดนขาคนไหมโดนอะไรที่มันรองอยู่ใต้ล่างชิ้นงานเนี่ยต้องดูให้เรียบร้อยนะครับเครื่องมือทุกอย่างที่มันหมุนมีความเสี่ยงหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการหนีบการตัดทุกอย่างเนี่ยมันหนีบเนื้อเราก็เข้าตัดนิ้วตัดขาเนี่ยเป็นแผลได้นะครับเพราะฉะนั้นดูเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ฮิตาชิตัวนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดหรือไม่ดีที่สุดผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าผมมารีวิวของที่ใช้แล้วแล้วผมก็บอกว่ามันดีระดับหนึ่งที่ผมรับได้และผมพอใจกับราคาของมันนะฮะ สองพัน กลางๆก็โอเคนะครับ และอย่างที่บอกตัวเนี้ย ยังไม่เสียห้าปีแล้ว การใช้งานคือง่ายนะครับ การใช้งานเบื้องต้นเอาง่ายๆเลยนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ คือการ เปิดปิดม่านของใบนะฮะ ม่านของใบมีไว้เพื่อกันใบเนี่ยมาโดนเรานะฮะ เวลาวางไว้หรือว่าเวลาที่เพิ่งตัดเสร็จใหม่ๆ ตัวนี้มันจะดีดลงมานะครับ ถ้ามันไม่ดีดลงมาตรงนี้ก็คือใกล้ตัวเรา แต่มันดีดมาเพื่อกันไว้นะฮะ อาจจะโดนมือโดนแขนโดนขาก็กันได้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ คือสวิตช์นะครับ เมื่อเรา กดอย่างเงี้ยมันไม่ลงนะครับ ยังไงก็ไม่ลง เราต้องกดตุ่มตรงนี้นะครับ เข้าไปก่อน แล้วก็กดนะครับ เครื่องถึงจะทำงานนะครับ เข้าใจนะฮะ เครื่องถึงจะทำงาน แล้ววงเดือนตัวนี้นะครับ จะไม่มีระบบประเภทที่ว่ากดปุ๊บ แล้วกดค้างแล้วปล่อยมือแล้วเครื่องทำงานไม่มีนะฮะ มันจะต้องปล่อยแล้วก็ต้องดับอย่างนี้นะครับ คือสวิตช์ ตัวด้านหน้านะครับสำหรับปรับนะฮะ ให้มันเอียงได้นะฮะ ปรับ ครับ ปรับเอียงได้นะฮะ ตัวนี้นะ ก็คือได้เต็มที่น่าจะประมาณ เท่าไหร่ สี่สิบห้า องศานะฮะ ก็ปรับให้เอียงได้ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะที่เป็นตัวสกรูพลาสติกตรงนี้นะครับสำหรับใส่ ตัวไกด์นะฮะ ไกด์ก็คือจะเป็นเหล็กเสียบเข้าไปด้านข้างแล้วเป็นเหล็กขนาบไปกับชิ้นงาน เวลาเราตัดมันก็จะตรงนะครับ เป็นตัวไกด์สำหรับตัด นะครับ แต่พอดีไกด์ไกด์ไม่อยู่ฮะ ไกด์ไปเที่ยวนะฮะ ตัวนี้นะครับสำหรับปรับความสูงความต่ำของใบนะฮะ วิธีการตั้งใบนะฮะ อย่างตัดบานประตู อ่าสมมุติบานหนาสามเซนนะครับ รบกวนไม่ใช่รบกวน แนะนำไว้แล้วกันว่าตั้งบานไว้ประมาณสามเซนครึ่งนะครับ อย่าให้เอ้ยพูดผิด ตั้งใบไว้ประมาณสามเซนครึ่งนะฮะ คือเผื่ออีกมาครึ่งเซน อ่าบานประตูสามเซน ตั้งใบไว้สามเซนครึ่ง เวลามันตัด มันจะได้ไม่เลยลงมาเยอะ แล้วจะได้ไม่ได้มีความเสี่ยง ก็คือถ้ามันเลยมาเยอะ มันจะโดนพื้น สมมติว่าเราตั้งไว้ อ่า ไปปรับบานประตูที่พื้นห้องเขาเป็นกระเบื้อง ถ้าเราตั้งเยอะเกินมันจะโดนพื้นที่เป็นกระเบื้อง ต้องมาเก็บงานกระเบื้องอีกนะครับ วิธีการใช้งานคือนะครับ ปลดมันออกเลื่อนขึ้นนะฮะ แล้วก็ลงนะฮะ ใบตรงนี้ก็จะโผล่มานะครับ ถ้าอยากได้มากก็ตั้งให้สุดหน่อยนะครับ ใบก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ การตั้งใบนะฮะ ส่วนมากถ้าถ้าผมใช้งานเสร็จผมก็จะรูดมันให้สุดเหมือนเดิมนะฮะ มันจะได้ตั้งได้ ติดไปแล้ว ผมติดสายไฟฮะ ปกติแล้วเนี่ยนะฮะ เครื่องมือที่ใช้เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ต้องทำความสะอาดมันซะบ้าง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยไม้บางทีเป็นไม้สดไม้แห้งอะไรเงี้ย ไอ้ไม้แห้งไม่ค่อยมีปัญหา แต่พอดีถ้ามันเป็นไม้สดเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า นะฮะ มันมีคราบของไม้สดมาติดไปที่ยางไม้เนี่ย เราต้องคอยเช็ดตั้งแต่แรกๆนะครับ อ่าเมื่อกี้มันติดสาย สายออกก่อน นะครับ ปกติแล้วผมก็จะ นะครับสำหรับตั้งใบอย่างนี้นะ ถ้าผมเลิกใช้งานผมจะไว้อย่างนี้เพราะมันตั้งอย่างนี้ได้เลย นะครับเวลาก็เลิกใช้งานนะฮะ แต่พอดีใบเนี้ยเนี่ยเห็นดำๆอย่างเงี้ยฮะ ใบดำๆอย่างนี้ยังตัดเข้าอยู่นะฮะคมนะฮะแต่เพียงแค่ว่ามันตัดไม้ยูคาอย่างต่อเนื่องมันก็เลยไหม้นะครับการที่จะตัดไม้ยูคานะครับ พยายามจับแน่นๆนะฮะอันตราย วงเดือนนะครับ ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลถือว่าก็ ตัดได้ระดับหนึ่งนะครับถือจับง่ายไม่หนักมือจนเกินไปนะครับแต่ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็จะเหมือนกับการควบคุมการ control จะยากหน่อยจะต้องจับสองมือนะฮะ วิธีการใช้งานอย่างที่บอกฮะเสียบไฟแล้วใช้ได้เลยนะฮะ ก็ตรวจสอบก่อนนะฮะว่าเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับฟังเสียงคร่าวๆนะฮะอายุห้าขวบ เป็นไง เห็นไหมฮะ อันนี้อายุห้าขวบแล้วนะ อยู่ที่คนใช้ด้วยครับ นะส่วนหนึ่งอยู่ที่คนใช้แล้วก็ส่วนหนึ่งอยู่ที่ แบรนด์ด้วยล่ะนะอย่างที่บอกสินค้าคุณภาพตามราคาแต่ถ้าซื้อของดีมาแล้วใช้แบบ ใช้แบบอะไรไม่ใช่ของฉันหรืออะไรเงี้ยมันก็จะพังนะครับ อ่ะวันนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะครับเผื่อจะเป็นเกร็ดและเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ต้องการเครื่องมือนะครับราคาพอประมาณแต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็แนะนำมาแล้วกัน ว่าผมใช้ตัวนี้ Hitachi C เจ็ด เอส เอส หนึ่งพันห้าสิบ วัตต์ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อวินาทีใบหนึ่งร้อยเก้าสิบ มิล ห้า ปีแล้วนะครับ สองพัน กลางๆถ้าใครถูกใจก็ไปหาเลือกชมเลือกซื้อตามร้านแถวบ้านนะครับผม ใครถูกใจช่องผมนะฮะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจที่ดีให้กันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ ทุกครั้งนะฮะที่ทำคลิปนะครับ อะไรที่ข้อมูลผิดพลาดไปอะไรไปต้องขอโทษด้วยเพราะบางทีมัน สับสนบ้างอะไรบ้างนะครับ <laughs> sanim nouw Channel สวัสดีครับผม